แบบฝึกหัด สองจุดหก หน้า หกสิบแปด นะคะ ข้อที่ หก นะคะ สี่เศษหนึ่งส่วนสิบสอง หารด้วย ในวงเล็บนะคะ หนึ่งเศษห้าส่วนหก บวกเศษห้าส่วนยี่สิบหก คูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสอง วิธีทำค่ะ สี่เศษหนึ่งส่วนสิบสอง หารด้วย หนึ่งเศษห้าส่วนหก บวกเศษห้าส่วนยี่สิบหก คูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสอง เท่ากับ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะ สี่เศษหนึ่งส่วนสิบสอง เท่ากับ สี่สิบเก้าส่วนสิบสอง ในวงเล็บนะคะ หนึ่งเศษห้าส่วนหก เท่ากับ สิบเอ็ดส่วนหก บวกด้วย ห้าส่วนยี่สิบหก คูณด้วย หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสอง เท่ากับ เศษสิบสามส่วนสิบสอง เราจะทำในวงเล็บก่อนนะคะ ดังนั้นข้างหน้านะคะ เศษสี่สิบเก้าส่วนสิบสอง เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ หารด้วย ในวงเล็บนะคะ สิบเอ็ดส่วนหก บวกด้วย ห้าคูณสิบสาม ส่วนด้วยยี่สิบหก คูณสิบสอง เท่ากับ สี่สิบเก้าส่วนสิบสอง หารด้วย ในวงเล็บ สิบเอ็ดส่วนหก บวกด้วย หาจำนวนที่ตัดทอนกันได้นะคะ สิบสามกับยี่สิบหก ตัดทอนได้ โดยนำสิบสามมาหารนะคะ สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สอง ยี่สิบหก ตัวเศษนะคะ ก็จะเหลือ ห้า คูณหนึ่ง ตัวส่วนเหลือ สอง คูณสิบสอง ห้า คูณหนึ่ง ได้ ห้า สอง คูณสิบสอง ได้ ยี่สิบสี่ ก็จะได้เป็น สิบเอ็ดส่วนหก บวก ห้า ส่วนยี่สิบสี่ เท่ากับ สี่สิบเก้าส่วนสิบสอง หารด้วย ในวงเล็บนะคะ เราจะหาคำตอบในวงเล็บนะคะ โดยหาครณของ หก กับ ยี่สิบสี่ หาครนโดยใช้วิธีการหารนะคะ นำหกมาหารนะคะ หก หนึ่ง หก หก สี่ ยี่สิบสี่ ดังนั้นครนคือ หก คูณ สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ตัวข้างหลังนะคะ มีส่วนเป็น ยี่สิบสี่ อยู่แล้ว ดังนั้นเราจะเปลี่ยน สิบเอ็ด ส่วน หก ให้มีตัวส่วนเป็น ยี่สิบสี่ หก คูณ สี่ ได้ ยี่สิบสี่ นำ สี่ มาคูณ สิบเอ็ด ส่วน หก ทั้งตัวเศษและตัวส่วน บวกด้วย ห้า ส่วน ยี่สิบสี่ ได้เท่ากับ สี่สิบเก้า ส่วน สิบสอง หารด้วย ในวงเล็บนะคะ สิบเอ็ด คูณ สี่ ได้ สี่สิบสี่ หก คูณ สี่ ได้ ยี่สิบสี่ บวกด้วย ห้า ส่วน ยี่สิบสี่ ได้เท่ากับ สี่สิบเก้า ส่วน สิบสอง หารด้วย ในวงเล็บนะคะ สี่สิบสี่ บวก ห้า ได้เป็น สี่สิบเก้า ส่วน ยี่สิบสี่ ต่อไปหาผลหารนะคะ โดยเปลี่ยนหารให้เป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษ ก็จะได้เป็น สี่สิบเก้า ส่วน สิบสอง คูณ ยี่สิบสี่ ส่วน สี่สิบเก้า หาจำนวนที่ตัดทอนกันได้นะคะ สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ นำ สิบสอง มาหารนะคะ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สี่สิบเก้า กับ สี่สิบเก้า ตัดทอนได้นะคะ สี่สิบเก้า หนึ่ง สี่สิบเก้า ตัวเศษนะคะ ก็จะเหลือ หนึ่ง คูณ สอง ตัวส่วนเหลือ หนึ่ง คูณ หนึ่ง หนึ่ง คูณ สอง ได้ สอง หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง ตัวส่วนเป็น หนึ่ง เราจะไม่เขียนนะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ สอง